สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาคุย ในประเด็น นิดหนึ่งนะครับพอดีเผอิญว่าได้ไปฟังดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทอง มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับการโจมตีพรรคเพื่อไทยผมก็ต้องใช้คำว่าโจมตีเพราะว่า ใช้คำพูดที่บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยหรือคุณทักษิณหรือเพื่อไทยเนี่ยทำเวรทำกรรมไว้กับประเทศเยอะ โดยเฉพาะกรณีนโยบายต่างๆเนี่ย ไม่สนใจอะไรเลยคือมุ่งเน้นแต่การหาเสียงอย่างเดียว นะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหาย โดยเฉพาะกรณีเรื่องการรับจำนำข้าวนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะบอกแบบนี้นะแล้วก็อยากจะอธิบายความแบบนี้นะครับ ก็บอกไปยังดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทอง การที่คุณมาพูดเรื่องเกี่ยวกับข้าวเนี่ยนะครับต่อให้ล้าง20ปีเนี่ย ก็ไม่หาย20ครั้งก็ไม่หายนะครับมลทินของพรรคเพื่อไทย การที่ดร.เจิมศักดิ์พูดแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่แฟร์กับรัฐบาลนะ ผมไม่ใช่มาแบกรัฐบาลนะ แต่ผมเข้าใจในบริบทนะครับที่พรรคเพื่อไทยเขาทำผมมองในแง่ของการได้ผลประโยชน์แต่คุณกลับมองในแง่ที่ประเทศเสียผลประโยชน์ คุณลองคิดดูว่าชาวนากี่ล้านครอบครัวที่ได้ประโยชน์จากการรับจำนำข้าว ถ้าเปรียบเทียบกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งประกันราคาข้าวประกันราคาข้าวของพรรคประชาธิปัตย์ หนึ่งไม่ได้ข้าวมาอยู่ในสต็อกสองเงินก้อนนั้นเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยหายไปในพริบตานะ หายไปเข้าระบบโรงสี โรงสีสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เงินก้อนนี้เนี่ยจนถูกตรวจสอบ จนถูกยื่นการตรวจสอบ นะครับไปยังปปช.ปปช.ก็รับฟ้องเรื่องนี้แต่สุดท้ายเนี่ย เอกสารทั้งหมดของการประกันราคาข้าวหายเกลี้ยง ใครได้ประโยชน์ล่ะครับ ทำไมเจิมศักดิ์ไม่พูดเปรียบเทียบกันให้เห็นว่าระหว่างการจำนำข้าว กับการประกันราคาข้าวเนี่ยอันไหนที่มันสูญเสียมากกว่ากัน การประกันราคาข้าวไม่ได้ช่วยอะไรให้ชาวนามีเงินมากกว่าเดิม แต่ทำให้พ่อค้าคนกลางมีผลประโยชน์มากกว่าเดิม การประกันราคาข้าวของชาวนาก็แค่ประกันถูกไหมครับต่อไร่หนึ่ง แต่การรับจำนำข้าวหนึ่งรัฐบาลยังมีข้าวอยู่ในมือ ชาวนาเกษตรกรรม ก็ได้เงิน ทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้อง รับจำนำข้าวก่อน ผมอยากให้คุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยพูดทุกอย่างนะ ทำความเข้าใจทุกอย่างนะถ้าคุณพูดด้านเดียวแบบนี้ ผมถึงต้องมาอธิบายแย้งกับคุณเนี่ย สิ่งสำคัญที่คุณบอกว่าทำให้เกิดความเสียหายอะไรใครทำให้เกิดความเสียหาย คุณต้องเข้าใจนะว่าหลักการเนี่ยโดยเฉพาะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย พระองค์ทรงเป็นห่วงเกษตรกรอย่างมากโดยเฉพาะชาวนา ซึ่งเราเสียพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยโดยเฉพาะการปลูกข้าวไปทุกปีทุกปี จากการที่ ประสบนิกรหรือประชาชนเนี่ยไม่ไหวชาวนาไม่ไหวกับการปลูกข้าวเพราะราคามันต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ทำก็ไม่คุ้มทุกคนก็เลิกอาชีพการทำนาแล้วก็ขายที่ดินออกไป ไปทำอย่างอื่น อันนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับ ทีนี้ถามว่าจะทำยังไง ให้ประเทศไทยยังคงมีข้าวอยู่ ยังคงมีฐานสำคัญก็คือการผลิตข้าวการผลิตอาหารเนี่ย สำคัญตรงนี้ให้อยู่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่าเราต้องรักษา การปลูกข้าวเอาไว้ เพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรม ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่ประเทศไทยยังมีอาหารกิน ไม่เหมือนประเทศอื่นที่เขาต้องนำเข้าข้าว เข้าไปในประเทศเขาแต่ของเราปลูกข้าวได้เรามีประสิทธิภาพแต่เราต้องคงเอาไว้ ในพื้นที่การทำนาให้มากที่สุด อันนี้คือพระราชดำรัส สิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลก็สนองพระราชดำรัสตรงไหนรู้ไหมครับ สิ่งแรกก็คือทำไงจะให้ชาวนาอยู่ได้ ก็ต้องเพิ่มราคาถูกไหมครับในเมื่อต้นทุนการผลิตขึ้นหมดทุกอย่างไม่ว่าปุ๋ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นหมดทุกอย่าง เมื่อมันขึ้นหมดทุกอย่างจะทำยังไง ชาวนาได้ราคาข้าวเท่าเดิมชาวนาก็ต้องเลิกเป็นโดยอัตโนมัติอยู่ดีครับก็คือเลิกทำข้าวอยู่ดี แต่การที่ รัฐบาลรับจำนำข้าวหมายความว่างั้นในเมื่อเกิดแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ แก้ปัญหาคือชาวนาไม่มีกำลังพอที่จะไปต่อรองกับพ่อค้าคนกลาง รัฐบาลก็เลยเสนอตัวว่าเดี๋ยวข้าวเนี่ยเอามาจำนำเดี๋ยวรัฐบาลจะเคลียร์เอง จะไปเจรจากับพ่อค้าคนกลางเองถ้าพ่อค้าคนกลางไม่เอาง่ายนิดเดียวคือเราก็ขายแบบ G2G ก็ได้แต่ละประเทศก็ได้ไม่มีปัญหา ตลอดระยะเวลาเนี่ยพอเราเป็นลูกค้ารายย่อยเนี่ยเราไม่มีอำนาจต่อรองในการ ไปขายข้าวในต่างประเทศถูกไหมครับต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ย เมื่อผ่านพ่อค้าคนกลางมันก็ถูกกดราคา พ่อค้าคนกลางก็ได้เงินได้กำไรต่อปีหนึ่งต่อปีหนึ่งจากประเทศไทยเนี่ยเป็นแสนล้าน อันนี้เจิมศักดิ์ปิ่นทองไม่ได้พูดนะผมก็จะอธิบายความให้ประชาชนได้เข้าใจนะครับคนที่ไปฟังเจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจจะมองว่าเฮ้ยการรับจำนำข้าวเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงไหมวันนี้ผมก็จะมาโต้กับเจิมศักดิ์ปิ่นทองนะ ประการแรกอย่างที่ผมบอกไปรัฐบาลต้องเข้ามาเพราะอะไรครับเพราะต้องสามารถที่จะบีบพ่อค้าคนกลางให้รับซื้อข้าวได้มากกว่านั้น ถ้าคุณไม่รับซื้อไม่เป็นไรรัฐบาลมี power มีศักยภาพที่จะสามารถทำข้าวแบบ G2G ได้แบบสบายๆคุณอย่าลืมนะว่าตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากเป็นตลาดที่ซื้อข้าวมหาศาลมาก แต่เราต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพ่อค้าคนกลางนั่นแหละครับคือตัวที่ทำให้เกิดการรัฐประหารคือตัวที่ ได้ผลประโยชน์จากการค้าข้าวในประเทศไทยอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำคือตัดวงจรพ่อค้าคนกลางออกไป ถ้าคุณจะรับซื้อต่อไปคุณต้องรับซื้อในราคา 15,000 นะ รัฐบาลกักเอาไว้เลย 15,000 บาทนะ ต่อเกวียนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อมีราคา 15,000 บาทเป็นมาตรฐานเนี่ยไม่รวมข้าวที่เป็นข้าวหอมมะลิข้าวเกรด A นะไม่รวมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พ่อค้าคนกลางสูญเสียคือเงินเป็นแสนล้านที่ตัวเองควรจะได้กำไรกลับไม่ได้กำไร เงินก้อนนั้นแทนที่จะมาสู่ชาวนาถูกไหมครับเมื่อรัฐบาลมีเงินมีงบประมาณ รัฐบาลสามารถที่จะสำรองข้าวแล้วค่อยๆทยอยขายทยอยเจรจากับต่างประเทศในการรับซื้อข้าวจากประเทศไทยได้แบบสบายๆแลกอะไรก็ได้ครับที่มีมูลค่าใกล้เคียงกันถูกไหมครับ แลกเป็นของแลกเป็นอาวุธแลกเป็นสินค้าอย่างอื่นที่นำเข้าโดยใช้ข้าวเป็นตัวแลกเปลี่ยน ประเทศไทยได้เปรียบเลยนะ เพราะมันตีมูลค่า 15,000 บาทไง เมื่อเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอาวุธสงครามไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะซื้อเครื่องบินเราสามารถเอาข้าวไปแลกได้ไงเพราะประเทศอื่นเขาต้องการข้าวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาตีราคาเขาก็ตีราคา 15,000 รัฐบาลมีมาตรฐานไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ย 15,000 บาทนะ ถ้าคุณจะซื้อข้าวของเรานะต่อ1เกวียนต่อ 1,000 ตันต่อ 1,000 กิโลเนี่ย คุณเอาไหม ประเทศที่เขาต้องการเขาก็แลกซื้อประเทศไหนที่เขาเจอภัยพิบัติอะไรต่างๆเขาก็โอเคแลกเอาหรือแม้กระทั่งการนำเข้า เพราะฉะนั้นรัฐบาลใช้กุศโลบายแบบ G2G แลกซื้อกันเอาข้าวไปแลกพูดง่ายๆ เอามูลค่า 15,000 บาทเนี่ยไปแลก เพราะตีมูลค่าต่อเกวียนไง ผมว่ามันเป็นกุศโลบายที่สุดยอดมากนะ ที่ใช้ข้าวแลกไง ไม่ต้องเอาเงินแลกเอาข้าวแลกครับนั่นคือการเกิด G2G ถูกไหมครับใครที่ได้ครับ ประชาชนก็ได้เงินไป ประชาชนเมื่อได้เงินไปไปทำอะไรต่อครับก็เอาไปใช้หนี้ธกส.เพราะตอนนั้นเกิดปัญหาหนี้ล้นนะครับหนี้เสียของธกส.เยอะแยะมากมายธกส.ยึดที่ชาวนามา แล้วมันเอาไปแปรรูปไม่ได้ไงเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันก็เสียพื้นที่การเกษตรไปเรื่อยๆ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ว่าทำยังไงเราถึงจะรักษาพื้นที่เกษตรกรรมได้ รักษาพื้นที่ปลูกข้าวให้ได้เพราะในอนาคตเนี่ยข้าวมันจะ ทั่วโลกเนี่ยนะครับพื้นที่เกษตรกรรมมันลดลงแต่ของเราอ่ะไม่ควรที่จะลดเราควรที่จะตรึงเอาไว้ รัฐบาลก็สนองโครงการสนองพระราชดำริ ของพระองค์ ก็พยายามตรึงเอาไว้ให้ได้ตรึงพื้นที่เกษตรกรรมตรึงพื้นที่ในการปลูกข้าวเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดทางเดียวที่จะทำได้คือประกันราคาข้าวไอ้รับจำนำข้าว หนึ่งรัฐบาลได้ข้าวไปแลก G2G หรือเอาไปขายหรือใครอยากจะมาซื้อก็ได้ถูกไหมครับอันนี้คืออันดับแรก อันดับที่2ต่อมา ให้ชาวนามีเงินสามารถไปถ่ายถอนที่ตัวเองได้ นั่นคือการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับภาครากหญ้าแบบเต็มๆเลยโดยเฉพาะเกษตรกรซึ่งมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เกษตรกรเยอะไปหมด เห็นไหมครับนี่คือการช่วยแล้วนะ แต่เจิมศักดิ์ไม่พูดประเด็นนี้ ไม่พูดเรื่องนี้ออกมาเลย พูดแต่ความเสียหายว่าเสียหายจากการจำนำข้าวไงล้างกี่ครั้งก็ไม่หมดอะไรทำนองนี้ มุมมองเนี่ยมันเลยมีความต่างกันไง ผมถึงบอกว่าเวลานักวิชาการพูดพูดให้มันหมดทุกอย่างสิ อย่าพูดแต่แบบเชิงโจมตีคุณต้องอธิบายความทั้งหมดเนี่ยให้ประชาชนได้รับรู้รับฟังนะ ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นี่ที่ผมอ้างโครงการ อ้างพระราชดำริ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เพราะพระองค์มีพระราชดำริอย่างนั้นจริงๆ คุณลืมไปแล้วเหรอครับคุณไม่ได้ฟังเหรอครับคุณไม่ได้เข้าใจ ในพระราชดำริที่พระองค์มีเจตนาดีต่อเกษตรกรรมทั้งประเทศเหรอครับเกษตรกรทั้งประเทศเหรอครับโดยเฉพาะชาวนา พระองค์ไม่อยากให้ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่การปลูกข้าว เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลทำจำนำข้าวประชาชนก็ไปเอาที่กลับคืนมาได้ ก็ไม่เป็นหนี้ถูกไหมครับนั่นถือว่าช่วยประชาชนทางอ้อมโดยตรง ที่ให้ประชาชนได้เงินได้ทองไปใช้หนี้ไปจับจ่ายใช้สอย ไปขยายการปลูกข้าวไปดำรง ที่ของตัวเองเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เกษตรกรพื้นที่ในการปลูกข้าวก็ยังคงอยู่ นี่คือผลของรัฐบาลนโยบายของการจำนำข้าวไง ที่พวกคุณไม่เคยอธิบายต่อมาอีกครับ ทีนี้รัฐบาลได้ของฟรีเหรอครับเอาเงินหว่านลงไปเนี่ยใช้นี่ใช้ได้ทั้งหนี้ธกส.ได้ทั้งตรึงพื้นที่ในการปลูกข้าวเอาไว้เนี่ยคุณว่ามันดีไหม มันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมครับเพราะหนึ่งเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการที่ขาดแคลนข้าวเราไม่ต้องนำข้าวเข้าจากประเทศไหนเพราะเราส่งออกอยู่แล้ว เรามีข้าวตุนอย่างเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นความมั่นคงทางอาหารเรามีเรียบร้อยแล้วนะ นี่คือความมั่นคงนะประเทศอื่นเนี่ยถึงจะมีเทคโนโลยีมีเงินเยอะแยะแต่เขาต้องสั่งซื้อข้าวนะไม่ว่าจีนไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ ยังไงก็ต้องนำข้าวโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยยังไงก็บริโภคไม่พอ ในประเทศก็ต้องนำเข้าจากประเทศไทย ตลอดเวลา ตอนนั้นเนี่ยตอนที่สมัยยุคดร.ทักษิณชินวัตรช่วงปี46จีนบอกข้าวเนี่ยเขายินดีรับซื้อเลยนะ เกวียนละ 12,000 ตอนนั้นน่ะแต่ดร.ทักษิณไม่ขาย ดร.ทักษิณต้องการขายเกวียนละ 15,000 มันเริ่มมาจากยุคนั้นนะ จีนก็โอเคตอนนั้นกำลังเจรจาก็รัฐประหารนี่ไงไอ้ส่วนที่บุญยรักษ์รินก็รัฐประหารนี่ไง ต่อมาอีกของคุณยิ่งลักษณ์กำลังทำเรื่องข้าวกำลังเคลียร์ให้มันจบคือกำลังทำทีจู กำลังเจรจากัน ในการค้าขายข้าว ก็รัฐประหารอีกรอบนึงไง ก็เพราะประเทศมันเฮงซวยแบบนี้ไงครับ เพราะว่าประเทศเนี่ยมันมีไอ้พวกเฮงซวยที่คอยแต่รัฐประหารคอยแต่เตะถ่วงประเทศอย่างพวกคุณนี่ไง ที่พูดแต่ด้านลบไงไม่เคยพูดด้านดีว่าเฮ้ยดีมันส่งผลยังไงบ้างไม่เคยพูดไง ผมถึงต้องออกมาพูดจริงๆผมไม่ได้มาโต้คุณหรอกเจิมศักดิ์แต่ผมกำลังมาอธิบายสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยให้ชาวบ้านได้ฟังเพิ่มเติมว่ามันมีอีกด้านหนึ่งที่เจิมศักดิ์ไม่ได้พูด เท่ากับว่าโครงการรับจำนำข้าวได้ช่วยเกษตรกรเป็นล้านครอบครัวล้านครอบครัวมีเงินมีทอง สามารถใช้หนี้เกษตรใช้หนี้ธกส.ได้ คือปัญหาทุกอย่างคุณต้องเข้าใจว่ารัฐบาลเป็นผู้บริหาร รัฐบาลจะรู้ปัญหาทุกอย่างอ่ะธกส.จะเคลียร์ยังไงถูกไหมครับ เมื่อธกส.จะเคลียร์ยังไงอ้าวก็เพิ่มราคาข้าวให้ชาวนาจะต้องเพิ่มยังไงเอาไปรับจำนำข้าวแล้วกันเดี๋ยวรัฐบาลขายเองแบบ G2G ได้แบบสบายๆอันนี้คือกุศโลบายอยู่แล้ว ถ้าไม่รัฐประหารรัฐบาลเพื่อไทยเขาก็เดินเองได้เขาก็สามารถขายได้เขาก็เจรจาการค้าได้แม้กระทั่งของคุณยิ่งลักษณ์เขาก็เจรจาการค้าได้เมื่อมีข้าวมันอยู่ในสต็อกแล้วเขาก็ค่อยทยอยขาย แต่ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาก็แช่ข้าวไว้อย่างนั้นน่ะ เพียงเพราะอะไรครับเพียงเพราะต้องการทำลายพรรคเพื่อไทย ก็แช่ข้าวไว้แล้วก็เอาข้าวเน่าส่วนหนึ่งเป็นผลประโยชน์ของคณะรัฐประหารเนี่ยเอาไปขายกันแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ข้าวจาก กิโลกรัมละเท่าไหร่30กว่าบาทอย่างเงี้ย ไปเหลือ3บาทอย่างเงี้ยไปเหลือ5บาทอย่างเงี้ยขายเป็นข้าวเสีย ความผิดอยู่ที่คณะรัฐประหารถูกไหมครับที่ทำการโกงกินแผ่นดิน โกงกินขูดเลือดขูดเนื้อกับชาวนาแล้วมาโยนความผิดให้พรรคเพื่อไทยอันนี้คือมันต้องแฟร์ไงเจิมศักดิ์ปิ่นทอง ถ้าวันนั้นไม่เกิดรัฐประหารสนธิบุญยรัตกลิน โครงการรับจำนำข้าวของดร.ทักษิณที่เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเดินไปแล้วถูกไหมครับ มันทำไปแบบสมบูรณ์แบบแล้วรัฐบาลเขาขายเองอะไรเองได้ เอาพอมาที่สองมายุคประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าปล่อยให้คุณยิ่งลักษณ์เขาดำเนินการขายข้าวในระบบของเขา ในส่วนที่เขาทำได้ เงินมันก็เข้าสู่ประเทศไทยถูกไหมครับเราก็ขายข้าวได้เราก็มีเงินไปรับจำนำข้าวต่อ มันระบบมันเขาวางไว้หมดแล้วแต่คุณไปตัดตอนไงคุณไม่ให้เขาขายคุณไม่ให้เขาทำไงแล้วคุณก็มาอ้างว่าขาดทุนขาดทุนไง ก็ทำไมไม่ปล่อยให้เขาทำอ่ะ แล้วคุณมายุ่งอะไรกับเรื่องนี้เหรอครับเขาเป็นนักบริหารคุณไม่ได้เป็นนักบริหารคุณไม่รู้เลยว่าจะจัดการยังไง พอประยุทธ์จันทร์โอชาไปต่างประเทศทำได้อย่างเดียวคือเอานิ้วแคะขี้มูกตัวเอง ก็คือไม่รู้จะไปเจรจาใครไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะอะไรเพราะตัวเองไม่รู้ระบบไม่รู้การบริหารการจัดการไงเขาวางเอาไว้หมดแล้วแต่คุณไม่รู้เรื่องรู้ราวคุณก็บอกว่ามันผิดหมดไง เจิมศักดิ์ปิ่นทองถ้าจะพูดอะไรต้องพูดให้หมดนะ ผมบอกว่าการรับจำนำข้าวคือผลประโยชน์ที่ชาวนาได้ มันไม่พอแค่นั้นนะ มันยังทำให้เกษตรกรรากหญ้าเนี่ยนะครับสามารถมีเงินมีทอง แล้วเศรษฐกิจมันก็ถูกกระตุ้นโดยอัตโนมัติไงจากระบบรากหญ้าระบบฐานล่างสุด เพื่อที่จะให้ฐานล่างเนี่ย ส่งมายังข้างบน ระบบเพื่อไทยเขาทำแบบนั้น แต่พวกคุณเนี่ยกำลังบอกว่าจะเอาเนี่ยเอาต้นไม้เนี่ยส่งมาข้างล่างมันไม่ใช่ไงชนชั้นกลางไม่ใช่ครับ ประเทศจะเจริญก้าวหน้าได้จะเติบโตได้ถ้าชนชั้นล่างเข้มแข็งมันก็เจริญเติบโตได้ถ้าชนชั้นล่างยังอ่อนปวกเปียกอยู่จะทำไงระบบรากอะ ถ้าระบบรากแข็งแรงมันก็คือหมายความว่าเกษตรกรชนชั้นล่างแข็งแรง แต่วันนี้เนี่ยพวกคุณคิดอย่างเดียวคิดแบบคิดไม่เป็นคิดแบบโง่โง่คือ ลดแค่ใบต้นไม้ไง เอาแค่ใบต้นไม้อย่างเดียวเอาแค่ลำต้นเอาแล้วรากล่ะ มันไม่ไปถึงรากอะรากเมื่อไหร่จะแข็งแรงล่ะก็ทำให้รากแข็งแรงก่อนดีไหมอะ เมื่อทำให้รากแข็งแรงต้นไม้มันก็เจริญเติบโตโดยอัตโนมัติไอ้ผลประโยชน์ที่รากดึงขึ้นมาเนี่ยใบมันก็ได้ผลมันก็ออกไง แค่นี้คิดไม่เป็นเหรอเจิมศักดิ์เวลาจะอธิบายความนะผมขอพวกคุณเนี่ย พูดให้หมดทุกอย่าง พูดให้ทุกมิติแล้วมันจะมีความน่าเชื่อถือผมจะได้ไม่ต้องออกมาโต้คุณแบบเนี้ย ที่ผมโต้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะผมอยากให้คนที่ฟัง คุณแล้วเขาได้ฟังอีกมุมหนึ่งเท่านั้นเอง ผมไม่รู้หรอกครับว่าพวกคุณมีเจตนาอะไรไอ้สักแต่พูดเนี่ยใครมันก็พูดได้ผมก็พูดได้จะให้แหลแบบไหนก็ได้ แต่มันต้องพูดความจริงกันสิครับว่าความจริงเป็นยังไงถ้าคุณจะเป็นนักวิชาการที่มีความน่าเชื่อถือคุณก็พูดหลักความเป็นจริงสิครับนะครับผมฝากไปยังเจิมศักดิ์ปิ่นทองด้วยนะ